ตระเวนข่าวสนับสนุนโดย รีเจนซี่ บรันดีไทย
สวัสดีครับได้เวลาของตระเวนข่าวนะครับซึ่งตระเวนข่าวแรกเราจะไปดูความเคลื่อนไหวในการเลือกตั้ง สิบสี่ เขต สิบสอง จังหวัดนะครับสำหรับเขต สี่ กรุงเทพก็ปรากฏว่านายพุทธิพงษ์ปุณการจากพรรคประชาธิปัตย์ก็พลิกล็อกครับสามารถโค่นเอาชนะแชมป์เก่าอย่างนางกนิกาธรรมเกษรจากพรรคไทยรักไทยได้เป็นผลสำเร็จครับ มีรายงานจากเขต สี่ นะครับซึ่งคะแนนอย่างไม่เป็นทางการแจ้งว่านายพุทธิพงษ์ปุณกันมีคะแนนนำนางกนิกาธรรมเกษรจากพรรคไทยรักไทยถึง สามร้อยหกสิบเจ็ด คะแนนในขณะที่เขต ยี่สิบหก นายวิชาญมินชัยนันท์จากพรรคไทยรักไทยแชมป์เก่าที่โดนใบเหลืองก็กลับมาได้สำเร็จนะครับโดยเอาชนะนายสมัยเจริญช่างจากพรรคประชาธิปัตย์ไป สามร้อยสี่สิบเอ็ด คะแนน ส่วนที่จันทบุรีเขตหนึ่งแชมป์เก่าอย่างนายธวัชชัยอนามพงศ์จากพรรคชาติพัฒนายังคงมีคะแนนนำตามติดด้วยพรรคไทยรักไทยครับนายขวัญบำรุงพนิษฐ์ส่วนจังหวัดนนทบุรียังไม่ชัดเจนนะครับเนื่องจากกกต.จังหวัดต้องตรวจสอบเอกสารและสามารถนับคะแนนได้ในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาเช่นเดียวกันกับที่จังหวัดมหาสารคามเขตสอง มีผู้มาใช้สิทธิ์ถึง ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่เพราะมีปัญหาในเรื่องของการตรวจนับเอกสารทำให้เริ่มนับคะแนนได้จริงในเวลาประมาณเกือบสี่ทุ่มตรงถึงแม้ว่าการนับคะแนนจะยังไม่สิ้นสุดแต่ก็คาดว่านายชัยวัฒน์ ตีนรัตน์จากพรรคไทยรักไทยนั้นน่าจะยังรักษาแชมป์เก่าได้เหมือนเดิมครับ ส่วนเขตสองมุกดาหารก็มีปัญหานะครับเนื่องจากนายเอกภาพผลซื่อจากพรรคไทยรักไทยได้ทำหนังสือยื่นถึงกกต.ให้อายัดหีบบัตรในหน่วยเลือกตั้งที่แปดและสิบเนื่องจากเห็นว่าเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยมีพฤติกรรมสอบไปในทางมิชอบโดยไม่ยอมให้ประชาชนนั้นเซ็นชื่อหลังจากไปใช้สิทธิ์ซึ่งก็เลยทำให้การนับคะแนนนั้นล่าช้าออกไป และที่จังหวัดอุบลราชธานีเขตหนึ่งพรรคไทยรักไทยนายประแสงมงคลสิริมีเปอร์เซ็นต์สูงครับที่จะโค่นแชมป์เก่าจากพรรคชาติไทยนายธีรพันธ์วิรยุทธวัฒนะที่ที่โดนกกต.แจกใบเหลืองสำหรับจังหวัดนครพนมนายแพทย์ประสงค์บุญพงษ์จากพรรคไทยรักไทยนั้นก็ยังคงมีคะแนนนำครับ สำหรับเขตสี่เพชรบูรณ์นะครับมีรายงานล่าสุดเข้ามานะครับว่านายจรัสผู้ช่วยเบอร์หนึ่งจากประชาธิปัตย์ตอนนี้ก็กำลังมีคะแนนนำอยู่ครับ ช่วงนี้ต้องไปพักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาดูเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดครับ กำลังทหารและตำรวจในจังหวัดเชียงรายนะครับก็ได้ปะทะกับกองกำลังค้ายาเสพติดในเขตอำเภอแม่ฟ้าหลวงทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนและเจ้าหน้าที่ยังคงยึดยาเสพติดได้อีกเป็นจำนวนมากครับ โดยเฉพาะกิจทหารจู่โจมของกองกำลังผาเมืองและเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรอำเภอแม่ฟ้าหลวงได้เข้าไปตรวจค้นหมู่บ้านเป้าหมายที่เป็นแหล่งพักพิงยาเสพติดบริเวณบ้านหม้อล่องและบ้านสามสูงตำบลแม่สลองในอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ได้ปะทะกับกลุ่มผู้ลำเลียงยาเสพติดจำนวนสี่คนทำให้คนร้ายเสียชีวิตหนึ่งคนอีกสามคนนั้นหลบหนีไปได้จากการตรวจสอบนะครับเจ้าหน้าที่พบยาบ้าสีส้มอักษร ดับเบิลยู วาย ถึง หนึ่งหมื่ มื่นเก้าพันเก้าร้อย เม็ด เฮโรอีนตราสิงโตคู่เหยียบลูกโลกอีก หนึ่งจุดสี่ กิโลกรัม และก็ยังพบระเบิดอีกหนึ่งลูก ปืนเล็ก เอ เค สี่สิบเจ็ด หนึ่งกระบอก พร้อมด้วยกระสุนอีก สิบแปด นัด ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ได้ยึดเอาไว้เพื่อขยายผลในการจับกุมกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดรายนี้กันต่อไปครับ หมดเวลาของการนำเสนอข่าวในค่ำคืนนี้แล้วนะครับ ชันชัยเกษิตและทีมข่าวช่องสามต้องลาไปก่อน พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ